สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมุนรอบตัวนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของความกลัวในสมองของเรา มนุษย์เราทุกคนมีความรู้สึกกลัวที่หลากหลาย แต่เคยสังเกตไหมครับว่า ความกลัวบางอย่าง มันดูเหมือนจะถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เกิด ในขณะที่ความกลัวบางอย่างต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ ลองนึกถึงเวลาที่คุณยืนอยู่บนขอบตึกสูง หรือขอบเหว ร่างกายของคุณจะหยุดนิ่งโดยอัตโนมัติ คุณไม่จำเป็นต้องเคยตกจากที่สูงมาก่อน แต่สัญญาณเตือนนี้ก็ดังขึ้นทันที คำถามก็คือ ทำไมสมองของเราถึงต้องติดตั้งโปรแกรมป้องกันสำหรับความกลัวความสูงไว้ตั้งแต่เกิด แต่กลับปล่อยให้ความกลัวที่แคบ เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้และสร้างมันขึ้นมาเอง เพื่อตอบคำถามนี้เราต้องเริ่มที่ความกลัวที่ช่วยชีวิตบรรพบุรุษเราไว้ก่อน ตอนนี้เรามาดูความกลัวที่ทุกคนมี และจัดว่าเป็นสัญชาตญาณ instinct ที่แท้จริงกันครับ นั่นคือ acrophobia หรือความกลัวความสูง ถึงแม้เราจะเรียกมันว่า phobia แต่ในทางวิทยาศาสตร์ ความกลัวความสูงนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของระบบป้องกันตัวที่ถูกฝังไว้ในยีน หลักฐานที่สำคัญที่สุดมาจากงานวิจัยที่ชี้ว่า Visual Cliff Experiment การทดลองหน้าผาจำลองครับ นักวิจัยได้วางเด็กทารกที่เพิ่งเริ่มคลานได้ บนแผ่นกระจกที่ใต้พื้นมีภาพลวงตาเป็นหน้าผาลึก ผลลัพธ์ที่ชัดเจนก็คือ เด็กทารกส่วนใหญ่จะหยุดคลาน และแสดงอาการลังเล นี่เป็นการบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า ความสามารถในการรับรู้และหลีกเลี่ยง อันตรายจากการตก ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องสอน แต่มันคือระบบป้องกันตัวที่ถูกฝังไว้ในยีนของเราตั้งแต่แรก เมื่อกี้เราได้เห็นแล้วว่า ความกลัวความสูงเป็นสัญชาตญาณที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ทีนี้เรามาดูว่าทำไมวิวัฒนาการถึงต้องลงทุนในความกลัวนี้กันบ้างครับ ในเชิงวิวัฒนาการ ความกลัวความสูง มีต้นทุนที่ต่ำ แต่ผลตอบแทนในการอยู่รอดที่สูงมากครับ บรรพบุรุษที่มีสัญชาตญาณการเตือนภัยที่รุนแรงต่อการตก จะอยู่รอดปลอดภัย และส่งต่อยีนของความกลัวที่ช่วยชีวิตนี้มายังรุ่นสู่รุ่น นี่จึงไม่ใช่แค่ความกลัว แต่มันคือโปรแกรมความปลอดภัยที่ถูกฝังไว้ในฮาร์ดแวร์ของสมองเรา แต่ถ้าความกลัวความสูงเป็นกลไกที่ช่วยชีวิตทำไมความกลัวที่จะถูกขังอยู่ในลิฟต์ที่แคบ จึงไม่ใช่สิ่งที่เราติดตั้งมาตั้งแต่แรกล่ะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงความกลัวความสูงที่เป็นสัญชาตญาณที่ถูกฝังไว้ในยีนแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งของความกลัวกันบ้างครับ นั่นคือ claustrophobia หรือภาวะกลัวพื้นที่แคบ claustrophobia ถูกจัดเป็นโฟเบียที่แท้จริงครับ ซึ่งหมายถึงความกลัวที่รุนแรงและไม่สมเหตุสมผลต่อพื้นที่จำกัด การถูกกักขัง หรือการขาดทางหนี ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดก็คือ ความกลัวความสูงนั้นเป็นปฏิกิริยาที่เรามีร่วมกันทั่วโลก แต่ความกลัวที่แคบไม่ได้เป็นสัญชาตญาณที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดครับ มันจึงเป็นความกลัวที่ถูกสร้างขึ้น และถูกเรียนรู้ภายในสมองของเรา เมื่อกี้เราได้นิยามแล้วว่า Claustrophobia หรือความกลัวที่แคบ เป็นความกลัวที่ถูกเรียนรู้ ทีนี้เรามาดูว่าความกลัวเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างไรในสมองของเรา ความกลัวที่แคบมักจะไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆครับ แต่มันเกิดจากการเชื่อมโยง ระหว่างพื้นที่จำกัด กับความรู้สึกถึงอันตรายที่รุนแรง เหตุการณ์เหล่านี้สร้างประสบการณ์ที่น่าสะเทือนขวัญ ซึ่งเชื่อมโยงความรู้สึกถึงการถูกกักขัง เข้ากับความตื่นตระหนก หรือความกลัวการขาดอากาศหายใจโดยตรง Amygdala ซึ่งเป็นศูนย์กลางอารมณ์ของเรา จะบันทึกการเชื่อมโยงนี้ไว้ทันที และเมื่อคุณพบตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกันอีกครั้ง สมองก็จะเปิดระบบแพนิคโดยอัตโนมัติ แม้ว่าในครั้งที่สองนั้นจะไม่มีอันตรายที่แท้จริงอยู่เลยก็ตาม เมื่อกี้เราพูดถึง Amygdala ถูกสอนให้กลัวพื้นที่แคบไปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกบทบาทของ Amygdala กันบ้างครับ ว่ามันสร้างการเชื่อมโยงที่ฝังใจนี้ได้อย่างไร Amygdala คือศูนย์กลางอารมณ์ที่ทำหน้าที่เหมือนกล่องดำที่บันทึกประสบการณ์ทางอารมณ์ที่รุนแรงของเราไว้ ในขณะที่คุณติดอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกถูกคุกคาม Amygdala จะทำงานอย่างรุนแรง และทำสิ่งที่เรียกว่า emotional conditioning มันจะสร้างการเชื่อมโยงที่รวดเร็วและถาวร ระหว่างพื้นที่จำกัดกับความรู้สึกแพนิค หลังจากนั้นทุกครั้งที่คุณเข้าสู่พื้นที่ที่แคบ หรือรู้สึกว่าถูกจำกัด Amygdala จะไม่รอให้สมองส่วนหลักตะกาประเมินสถานการณ์ แต่จะลัดวงจรและสั่งให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะตื่นตระหนกทันที ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างความกลัวทั้งสองนี้จึงอยู่ที่ ความกลัวที่แคบจึงเป็นความกลัวที่ถูกสอนให้กับ Amygdala ในขณะที่ความกลัวความสูง เป็นความกลัวที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน เมื่อกี้เราพูดถึง Amygdala ที่ถูกสอนให้กลัวพื้นที่แคบไปแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าทำไมสมองถึงพร้อมที่จะเรียนรู้ความกลัวบางอย่างได้ง่ายกว่าความกลัวอื่น ๆ กันบ้างครับ นี่คือทฤษฎีที่เรียกว่า Preparedness Theory หรือทฤษฎีความพร้อม นักวิจิตวิทยาเชื่อว่า สมองของเราถูกติดตั้งโปรแกรมพื้นฐาน เพื่อให้มีความพร้อมในการเรียนรู้ และสร้างความกลัวต่อสิ่งต่างๆ ที่เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อบรรพบุรุษของเรา ความกลัวเหล่านี้คือความกลัวที่เคยคุกคามการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์เรา ในทางกลับกัน พื้นที่แคบไม่ได้เป็นภัยคุกคามถึงตายในป่า ดังนั้นความกลัวนี้จึงต้องใช้ประสบการณ์และการเรียนรู้ในการสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
เมื่อกี้เราพูดถึง Preparedness Theory ที่อธิบายว่าทำไมเราถึงพร้อมกลัวความสูงไปแล้ว ทีนี้เรามาดูความแตกต่างทางระบบประสาท ที่ทำให้ความกลัวทั้งสองนี้ทำงานไม่เหมือนกันครับ ความกลัวความสูง เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของระบบทรงตัว ซึ่งอยู่ในหูชั้นในของเรา กับสิ่งที่ตาของเรามองเห็น สมองได้รับสัญญาณที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงครับ ตาบอกว่า ฉันมองเห็นพื้นดินอยู่ไกลๆ แต่ระบบทรงตัวกลับบอกว่า ร่างกายของฉันกำลังนิ่งอยู่ แต่ทำไมสัญญาณภาพถึงทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะล้ม ความขัดแย้งนี้เองที่ทำให้เกิดอาการวิงเวียน และกระตุ้นให้เกิดสัญชาตญาณในการหยุดนิ่งทันที ในทางกลับกัน Claustrophobia หรือความกลัวที่แคบ ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งทางภาพ แต่เกิดจากการตีความผิดต่อสัญญาณภายในร่างกาย โดยเฉพาะความรู้สึกของการถูกจำกัด และการขาดอากาศหายใจ เมื่อกี้เราพูดถึงการที่ Amygdala ส่งสัญญาณเตือนการขาดอากาศหายใจไปแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าสัญญาณเตือนนั้นถูกขยายให้กลายเป็นอาการแพนิคทั่วร่างกายได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่ฮอร์โมนหลักที่ควบคุมความตื่นตัวของเราครับ นั่นคืออะดรีนาลินและนอร์เอพิเนฟริน เมื่อ Amygdala ตัดสินว่าคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต มันจะสั่งการให้ต่อมหมวกไตหลั่งอะดรีนาลินออกมาอย่างรุนแรง อะดรีนาลินนี่แหละครับ คือตัวที่ทำให้เกิดอาการทางกายทั้งหมดที่คุณรู้สึกเมื่อเกิดอาการแพนิค มันทำให้หัวใจเต้นเร็ว และกล้ามเนื้อเกร็งตัว อาการหายใจถี่และใจสั่นนี่เอง จะไปสร้างวงจรย้อนกลับที่เลวร้าย เพราะสมองจะตีความอาการทางกายนี้ว่า นี่คือหลักฐานที่ว่าฉันกำลังจะตาย เมื่อกี้เราพูดถึงอะดรีนาลีนที่ทำให้เกิดอาการแพนิคในภาวะกลัวที่แคบไปแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าความกลัวความสูงที่เป็นสัญชาตญาณทำงานผ่านระบบใดในสมองกันบ้างครับ ความกลัวความสูงหรือ Acrophobia มีรากฐานมาจากความขัดแย้งของระบบประสาทที่สำคัญสองระบบ นั่นคือระบบการมองเห็นและระบบทรงตัว ระบบทรงตัวหรือ Vestibular System ตั้งอยู่ในหูชั้นในของเรา มันทำหน้าที่เป็นเหมือนไจโรสโคป เมื่อคุณยืนอยู่บนตึกสูงมากๆ ดวงตาของคุณจะมองเห็นพื้นดินที่อยู่ไกลลิบ สัญญาณภาพที่เข้ามานั้นจะขัดแย้งกับสัญญาณทรงตัวที่รับรู้ว่าร่างกายของคุณกำลังหยุดนิ่ง ความขัดแย้งของข้อมูลนี้เองครับ ที่ทำให้สมองของคุณเกิดความสับสนนำไปสู่อาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ และความรู้สึกว่ากำลังจะล้ม นี่คือปฏิกิริยาอัตโนมัติที่รวดเร็วที่ทำให้ร่างกายสั่งการให้คุณหยุดนิ่งทันที เมื่อกี้เราพูดถึงความกลัวที่ถูกสร้างขึ้นในโลกสมัยใหม่ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าโลกที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้ สร้างความกลัวที่ซับซ้อนขึ้นมาได้อย่างไรบ้าง ความกลัวที่แคบหรือ Claustrophobia ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของภัยคุกคามยุคใหม่ครับ บรรพบุรุษของเราอาจไม่เคยเจอสถานการณ์แบบติดอยู่ในลิฟต์ที่ปิดตาย ดังนั้นสมองจึงไม่สามารถสร้างสัญชาตญาณสำหรับสถานการณ์เหล่านี้ได้ แต่เมื่อเราเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ที่เชื่อมโยงความจำกัดของพื้นที่เข้ากับความสิ้นหวัง หรือการขาดอากาศหายใจ Amygdala จะเรียนรู้และสร้างความกลัวใหม่ขึ้นทันที นี่แสดงให้เห็นว่าความกลัวที่ถูกเรียนรู้มีความยืดหยุ่นสูงมาก และจะวิวัฒนาการตามสภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยีและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อกี้เราพูดถึงความกลัวที่ถูกสร้างขึ้นในโลกสมัยใหม่ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูว่านักบำบัดใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างไร ในการจัดการกับความกลัวทั้งสองประเภทนี้ ความกลัวความสูง หรือ Acrophobia ที่เป็นสัญชาตญาณมักจะถูกจัดการผ่านการเผชิญหน้าที่ควบคุมได้ แต่สำหรับ Claustrophobia หรือภาวะกลัวที่แคบ ซึ่งเป็นความกลัวที่ถูกเรียนรู้มา วิธีการบำบัดที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือ ซี บี ที หรือการบำบัดความคิดและพฤติกรรมครับ ซี บี ที จะมุ่งเน้นไปที่การทำลายการเชื่อมโยงที่ผิดพลาด ระหว่างพื้นที่แคบ กับการขาดอากาศหายใจ โดยการสอนให้คุณสามารถใช้ตรรกะเข้ามาท้าทายความคิดที่ไร้เหตุผลของอาการแพนิคได้ ความแตกต่างในการรักษา ย้ำให้เราเห็นว่า ถ้าความกลัวนั้นถูกเรียนรู้มา เราก็สามารถถอนรากความกลัวนั้นได้เช่นกัน เมื่อกี้เราได้ข้อสรุปแล้วว่า ถ้าความกลัวถูกเรียนรู้ เราก็สามารถถอนรากความกลัวนั้นได้ เทคนิคหลักที่นักบำบัดใช้ในการจัดการกับโฟเบียที่ถูกเรียนรู้ คือสิ่งที่เรียกว่า Systematic Desensitization หรือการลดความไวอย่างเป็นระบบ หลักการก็คือ เราจะไม่เผชิญหน้ากับความกลัวอย่างรุนแรงในทันที แต่เราจะทำมันอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณจะต้องสร้างลำดับขั้นของความกลัว ตั้งแต่สถานการณ์ที่ทำให้คุณกลัวน้อยที่สุด จนถึงสถานการณ์ที่กลัวมากที่สุด จากนั้นในขณะที่คุณอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายอย่างลึกซึ้ง คุณจะค่อยๆ เผชิญหน้ากับความกลัวในลำดับขั้นนั้นทีละขั้น การทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอภายใต้การควบคุมนี้ จะช่วยทำลายการเชื่อมโยงที่ผิดพลาดที่ Amygdala บันทึกไว้ และสอนให้สมองนี้ว่า พื้นที่แคบไม่ได้เท่ากับความตาย
เมื่อกี้เราพูดถึงการลดความไวของ Amygdala ผ่านการเผชิญหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการควบคุมความคิดที่เป็นรากเหง้าของอาการแพนิคกันบ้างครับ นี่คือเทคนิคที่เรียกว่า cognitive restructuring หรือการปรับโครงสร้างความคิด ในขณะที่โฟเบียกำลังเกิดขึ้น สมองของคุณจะสร้างความคิดที่ไร้เหตุผลขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เช่น ฉันกำลังจะขาดอากาศหายใจ Cognitive Restructuring คือการสอนให้ prefrontal cortex หรือสมองส่วนตรรกะ เข้ามาท้าทายและตั้งคำถามกับความคิดเหล่านี้อย่างมีสติ คุณจะฝึกตัวเองให้ถามว่า หลักฐานคืออะไรที่บอกว่าฉันกำลังจะขาดอากาศหายใจ การหาคำตอบที่ถูกต้องตามความเป็นจริง จะช่วยทำลายวงจรแพนิคที่ถูกสร้างโดย Amygdala ได้ การรวมการเผชิญหน้าทางกายกับการปรับโครงสร้างทางความคิด คือกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยตัวเรา จากความกลัวที่ถูกเรียนรู้ เมื่อกี้เราพูดถึงวิธีการปลดปล่อยตัวเองจากความกลัวที่ถูกเรียนรู้ไปแล้ว ทีนี้เรามามองความกลัวในมุมมองที่กว้างขึ้นบ้างครับ ว่าความกลัวมีหน้าที่อย่างไรในการอยู่รอดของเรา ความกลัวไม่ใช่แค่ศัตรูที่เราต้องเอาชนะเท่านั้นนะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่วิวัฒนาการมอบให้เราเพื่อเก็บข้อมูล ความกลัวเป็นเหมือนระบบประมวลผลข้อมูลที่รวดเร็วและแม่นยำ มันสั่งการให้ร่างกายของเราเตรียมพร้อม เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคาม โดยที่สมองส่วนตรรกะยังไม่ทันได้คิด ดังนั้นแทนที่เราจะมองความกลัวว่าเป็นจุดอ่อน เราควรมองว่ามันเป็นข้อมูลดิบที่มีคุณค่ามหาศาล ซึ่งจำเป็นต่อการตัดสินใจในสภาวะที่คับขัน เราต้องเคารพความกลัว แต่ไม่ยอมให้มันควบคุมการกระทำของเรา เมื่อกี้เราพูดถึงความกลัวที่เป็นเครื่องมือเพื่อความอยู่รอดไปแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าทำไมบางคนถึงมีความอ่อนไหวต่อความกลัว และพัฒนาโฟเบียได้ง่ายกว่าคนอื่นกันบ้างครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องความวิตกกังวล พบว่ามีองค์ประกอบทางพันธุกรรม หรือยีนบางตัว ที่ทำให้ Amygdala ของคนเรามีความอ่อนไหวต่อสัญญาณอันตรายได้ง่ายกว่าปกติ คนที่มียีนเหล่านี้จึงเปรียบเสมือนมีปุ่มแพนิคที่ถูกตั้งค่าให้ไวเกินไป พวกเขามีแนวโน้มที่จะรับรู้ความเครียดและอันตรายที่เข้ามา ในระดับที่รุนแรงกว่าคนทั่วไป ความอ่อนไหวนี่เองทำให้พวกเขามีโอกาสสูงกว่ามากที่จะสร้างการเชื่อมโยงความกลัวที่ผิดพลาด เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญเพียงเล็กน้อย ดังนั้น การที่เราจะกลัวอะไรบางอย่างหรือไม่กลัว จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เท่านั้นนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับรหัสพันธุกรรมที่กำหนดความอ่อนไหวของสมองเราด้วย เมื่อกี้เราพูดถึงยีนที่กำหนดความอ่อนไหวต่อความกลัวไปแล้ว ทีนี้เรามาดูปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งในโลกสมัยใหม่กันบ้างครับ นั่นคือความย้อนแย้งของความปลอดภัย บรรพบุรุษของเราอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามที่เป็นจริง แต่ในโลกปัจจุบันที่มีความปลอดภัยสูงขึ้นอย่างมาก ความกลัวตามสัญชาตญาณที่ติดตัวมาเหล่านี้ กลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกขยายให้เกินจริงในจิตใจของเรา เพราะอะไรครับ เพราะสมองของเรามักจะเปลี่ยนความเสี่ยงต่ำที่เกิดขึ้นจริง ให้กลายเป็นความกลัวสูงในความคิด เนื่องจากเราไม่มีภัยคุกคามที่รุนแรงอื่นใด มาให้ระบบความกลัวได้ประมวลผล ความกลัวที่เกิดขึ้นจึงถูกทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อมันขาดการทดสอบและการปรับเทียบกับโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อกี้เราพูดถึงความย้อนแย้งของความปลอดภัย ที่ทำให้ความกลัวถูกขยายไปแล้ว ทีนี้เรามาดูมิติทางสังคมและวัฒนธรรม ที่ส่งผลต่อการสร้างความกลัวที่ถูกเรียนรู้กันบ้างครับ Phobia หรือภาวะความกลัวที่ถูกเรียนรู้ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์ส่วนตัวของเราเท่านั้นนะครับ แต่มันได้รับอิทธิพลจากเรื่องเล่าและสื่อที่เราบริโภคเข้าไปด้วย การรับรู้ซ้ำๆเหล่านี้จะเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับการเชื่อมโยงความกลัวที่ Amygdala บันทึกเอาไว้ ทำให้คนที่เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับพื้นที่แคบอยู่แล้ว พัฒนาภาวะ Claustrophobia ได้ง่ายและรุนแรงยิ่งขึ้น ดังนั้น ความกลัวที่ถูกเรียนรู้จึงเป็นสิ่งที่ถ่ายทอด ผ่านวัฒนธรรมและสังคมได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับเราโดยตรง ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของการไขปริศนาเรื่องความกลัวในสมองของเราแล้วนะครับ ตลอดการเดินทางนี้ เราได้ค้นพบว่าความกลัวไม่ได้มีแค่ประเภทเดียว แต่มีสองสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สถาปัตยกรรมแรก คือความกลัวตามสัญชาตญาณ เช่น ความกลัวความสูง ซึ่งเป็นโปรแกรมป้องกันตัวที่ถูกฝังไว้ในยีนของเราตั้งแต่เกิด สถาปัตยกรรมที่สองคือความกลัวที่ถูกเรียนรู้ เช่น Claustrophobia ซึ่งเป็นความกลัวที่ถูกสร้างขึ้น ผ่านการเชื่อมโยงที่ผิดพลาด ระหว่าง Amygdala กับประสบการณ์ที่น่าสะเทือนขวัญ การที่เราเข้าใจความแตกต่างนี้ จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความกลัวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าความกลัวถูกเรียนรู้ เราก็สามารถใช้ตรรกะและการเผชิญหน้าอย่างเป็นระบบ เพื่อทำลายการเชื่อมโยงนั้นได้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในการค้นคว้าเชิงลึกกับช่องหมุนรอบตัวครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไป สวัสดีครับ